สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครๆก็เข้าครัวแล้วผมกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำเขาเรียกว่าอะไรอะเราจะมาอบแกะกันครับเราจะมาอบหัวไหล่แกะกันนะครับผมเป็นเมนูที่คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ request กันมานะครับมาดูกันเลยครับส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับเรามีหัวไหล่แกะนะครับอันนี้มัน frozen มานะครับคุณผู้ชมก็หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับเราก็ใช้เวลาในการ defrost มันนะครับหรือให้มันคลายตัวก็ ให้เปิดน้ำไหลผ่านมันทั้งแพ็คนะครับอย่าให้สัมผัสเนื้อโดยตรงนะครับหรือว่าจะวางไว้ข้ามคืน ก็ได้นะครับในตู้เย็นหรือว่าเอามาไว้ในครัวเตรียมไว้ก่อนนะครับผมมีโรสแมรี่นะครับมี สะระแหน่ครับหรือว่าใบมิ้นท์นะครับน้ำมันมะกอกแล้วก็กระเทียมอันนี้เป็นเครื่องในการเอามาปรุงและหมักนะครับง่ายกว่าที่คุณผู้ชมคิดเยอะเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่ามา โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมเอา lamb หัวไหล่ lamb ออกมาจากตะข่ายที่เขาใส่มาก่อนคุณผู้ชมผมจะบอกว่าอันนี้ดีมากเลยคุณผู้ชมอย่าไปตัดเขาขาดนะเพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมไม่มีเชือกในการมัดนะครับซึ่งผมก็จะทำให้ดูวันนี้แหละว่า ไอ้เจ้าตะข่ายที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นประโยชน์จริงๆเราก็ จะใช้เขาเนี่ยแหละมัดกลับไปไม่ต้องใช้เชือกนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเชือกผมก็ไม่มี <laughs> นะครับโอเคคลี่ออกมาเลยคุณผู้ชมเราจะมาตัดแต่งเล็กน้อยนะครับนี่เขามาเป็นหัวไหล่แบบนี้เราก็จะเอาส่วนที่มัน เป็นมันหรือว่าเนี่ยดูเป็นมูกเลือดที่อาจจะทำมาไม่เรียบร้อยเราก็ตัดทิ้งออกมานะครับมาแต่งเนื้อกันก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นี่คือด้านในนะครับทีนี้มาดูด้านนอกที่เราจะม้วนกันนะครับมันสีขาวสวยดีผมก็จะบากเขา นิดหน่อยนะครับ ตอนอบมันจะได้ คายน้ำมันออกมาได้อย่างดี นี่ ไม่ต้องเรียบร้อยมากก็ได้ประมาณนี้ โอเคครับคุณผู้ชม เราเตรียมตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงนะครับ เราปรุงด้วยเกลือครับคุณผู้ชม เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนะครับมีแล้วก็มีกระเทียมมีโรสแมรี่นะครับรวมถึง เจ้า มิ้นท์ด้วยครับ ทั้งสองด้าน เอาละคุณผู้ชมผมจะลง กระเทียมลงไป นะครับเกลี่ยๆให้มันทั่วๆนะครับ ให้มีกลิ่นให้มีรสทีนี้ต่อด้วยโรสแมรี่คุณผู้ชม ไม่ต้องสับ ฉีก ขยี้โรยมันเข้ากันดีมากคุณผู้ชม โรสแมรี่กับ lamb โอเคครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อมาด้วยใบมิ้นท์ ฉีกนิดหน่อย ให้มัน มีน้ำมันหอมระเหยออกมา อย่างนี้คุณผู้ชม ผมโรยน้ำมันนิดนึง โอเค หลังจากนั้น เราจะม้วนครับ ฮึบ ทำให้มันกลับมาเป็นก้อนดังเดิมคุณผู้ชมนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีเชือกเนี่ยมันก็ต้องรัดให้แน่นนะครับแต่อันนี้เราไม่มีอย่างที่ผมบอกนะครับ เชือกตะข่ายที่เขาให้มาเนี่ย ได้ประโยชน์ละคุณผู้ชม โอเคเห็นไหมสวยงามคุณผู้ชมทีนี้ อุปกรณ์ที่เราต้องมีอย่างหนึ่งก็คือถาดครับ ใส่ถาดลงไปอย่างนี้ เมื่อกี้เราปรุงด้านในแล้วเรามาปรุงด้านนอกต่อด้วยคุณผู้ชม เกลือครับ พริกไทย เรามันกลิ้งนะ เป๊ะ อย่างนี้ โอเคครับทีนี้ โรสแมรี่ครับ อย่างนี้เลยคุณผู้ชม ยัดเข้าไปเลย นิดหน่อยแต่ว่าข้างนอกผมอยากให้โรสแมรี่มันนำ ดังนั้นใบมิ้นท์ผมใส่ไม่เยอะ เพราะว่าสองสิ่งนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันให้กลิ่นนะฮะเป็นสมุนไพรที่ให้กลิ่นทั้งคู่นะอย่าให้มันตีกันเดี๋ยวกลิ่นมันจะตุยตุยโอเค อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำมันมะกอกครับพี่น้องครับ ถูเลยครับนวดมันให้มันนุ่ม นะครับเอาพอชุ่มชื้นนะครับอย่าแฉะมากเพราะว่าเดี๋ยว ตอนเราอบอะครับเขาจะคายน้ำในเนื้อเขาจะออกมาด้วย นะครับ โอเคมานี้คุณผู้ชมมา สวยงาม ดูดีนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ผมทำกินที่บ้านยังดูแย่กว่านี้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคครับอ่ะสิ่งต่อไปที่คุณผู้ชมพึงต้องมีนะครับ เทอร์โมมิเตอร์ <laughs> วัดอุณหภูมิเนื้อนะครับผมตัวนี้เนี่ย มันจะมีหน้าที่เสียบเข้าไปวัดอุณหภูมิภายในแล้วมันเข้าเตาอบได้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า บางทีถ้าคุณผู้ชมสงสัยแล้วคุณผู้ชมไปถามพนักงานที่ขายตามซูเปอร์ต่างๆเนี่ยพนักงานเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองสัมผัสและทดสอบดูไม่ค่อยเข้าใจและไม่มีความรู้มีการบอกมันเข้าเตาอบไม่ได้ แล้วกูจะวัดเนื้อได้ยังไงล่ะถ้ามันเอาเข้าไม่ได้อะฮะนะครับก็อ่ะผมบอกไว้เลยแล้วกันคุณก็เช็คดีๆแล้วกันคุณผู้ชมแต่เทอร์โมมิเตอร์วัดเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องเอาเข้าเตาอบได้อยู่แล้วก็ลองเช็คอ่านตัว คู่มือข้างหลังอ่ะเขาจะยังไงก็ต้องมีติดมาด้วยนะ ทีนี้เขาจะบอกว่าเนื้ออุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นฟาเรนไฮต์เพราะว่ามันมักจะเป็นของที่นำเข้ามาจากอเมริกาที่นั่นเขาเป็นฟาเรนไฮต์เนาะ lamb นะครับอุณหภูมิมัน จากในเตาอบเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ 43 ถึงไม่เกิน 50 แต่ในนี้มันไม่ถึงถ้าตีเป็นฟาเรนไฮต์แล้วเนี่ยผมก็คงให้สักประมาณ 120เนี่ยก็จะอยู่ประมาณเนี่ยเกือบๆรวมๆ50อะโดยประมาณนะครับผมเอาประมาณ 120 ถึง 122 ฟาเรนไฮต์แล้วกัน ประมาณนี้เดี๋ยวผมเลก่อน ตรงปะวะ ไม่ตรงโอเคนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เสียบเข้าไป เดี๋ยวผมเล็งเตาอบผมว่าเข้าด้านไหนได้มั่งโอเค เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปตรงที่ หนาๆเข้าถ้าจะให้ดีคือเข้าไปด้านในครับใน สุด นะครับ นี่ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าชิ้นเนื้อที่เราจะอบเนี่ยมีกระดูกนะครับอย่าให้เข็มทิ่มไปโดนกระดูกเพราะว่ามันจะวัดอุณหภูมิกระดูกไม่ใช่อุณหภูมิเนื้อนะครับให้มันสุดแค่ตรงเนื้อของเรา นะครับคือเข้าไปด้านในโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเตาอบนะครับผมตั้งไว้ที่200องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะโยนเข้าไปนะครับ40นาทีก่อนโดยประมาณทั้งนี้ทั้งนั้นอุณหภูมิข้างในสำคัญที่สุดเข้าเตาอบเลยพี่น้อง ชาวไทย โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แลมของเราอบเสร็จออกมาแล้วแล้วผมก็แอบพักไว้แล้วประมาณนาทีกว่าๆด้วยนะครับเราจำเป็นต้องพักนะครับความอร่อยของเนื้อเนี่ยอยู่ที่ขั้นตอนที่เราพักให้เนื้อเนี่ยเขา คลายตัวจากอุณหภูมิในเตาอบนะครับน้ำที่เขาหลั่งออกมาเขาก็จะดูดซับเข้าไปด้วยนะครับก็จะได้ความหวานความหอมกลับเข้าไปโอเคคุณผู้ชมดูนะมันมีน้ำ ที่ออกมาน้ำในเนื้อนะครับเนี่ยรสชาติหวานหอมสุดยอดมากโอเคเดี๋ยวผมจะ ตัดเนื้อเสิร์ฟแล้วคุณผู้ชม เราก็จะบอกว่า น้ำที่ออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเอาไปรวมกับซอสด้วยนะครับจะได้กลิ่นได้รสที่หอมกลมกล่อมเราก็ไอ้ตรงมันๆที่เป็นน้ำมันเนี่ยเราช้อนออกนะครับเราก็พยายามเอาแต่ที่มันเป็น น้ำในเนื้อนะฮะไม่ใช่น้ำมันโอเคผม ตัดแต่ง เอาตะข่ายออกเลยคุณผู้ชม มีดเล็กเลยอะลีคิมห่วงสะดวกกว่า ชึบชึบชึบ ว้าว น่ากินมากคุณผู้ชมหอมมากถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าโอ้โหผมกับตากล้องน้ำยาใหญ่กันแล้ว วันนี้หอมมากๆเลย โอเค นี้เราใช้เป็นแบบตะข่ายนะครับเนื้อมันก็จะไม่แน่นมากนะครับถ้าเกิดว่า เรา ใช้เชือกแบบมัดไปเลยเนี่ยมันจะแน่นกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะหั่น เสิร์ฟโชว์ให้ดูนะครับเนื้อเราก็จะเป็นแบบประมาณมีเดียมแรกำลังดีนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะฮะเราไม่ได้รัดเขาแน่นดังนั้นมันจะคลายตัวนิดนึงอันนี้ผมพูดไว้ก่อน โอเค ดูกันข้างใน ว้าวคุณผู้ชมดูสีนี่ กำลังสวยเลย คุณผู้ชมดูสีดิ ว้าว หอมมาก ผมหั่น ชิ้นบะเห้ง ว้าวคุณผู้ชมดู สีสันสวยงามมาก นะครับผมจะสไลด์เสิร์ฟเป็น ชิ้นสวยๆสัก2ชิ้น นะครับเดี๋ยว ทีนี้มันหลุดออกไป หอมมิ้นท์มากคุณผู้ชม ผมแอบชิมนิดหน่อย ไม่คาวเลยไม่สาบด้วยคุณผู้ชม กล้องน้ำใหญ่ๆแล้วโอเครีบเสิร์ฟเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ชิ้น เนื้อมันด้วยความร้อนด้วยอะไรนะมันกำลัง perfect เลย โอเค เนี่ย ใช้ นี่เลย ฟืบเข้าให้ ครับนี่เลยคุณผู้ชม เดี๋ยว วาง เรียงให้มันดูแน่นๆ โอเค ทีนี้เวลาเราเสิร์ฟคุณผู้ชมมันก็เป็น choice นะครับผม นิยมทาน ไอ้เจ้านี่คู่กับ มัสตาร์ดนะครับก็ ลงไป ป้ายลงไปเลย โอเคคุณผู้ชมทีนี้ซอส อย่างที่ผมบอกนะครับ น้ำเราไม่ทิ้งแต่ว่า เราก็เน้นๆหน่อยนะครับ เราจะเอาตรงที่มันเป็น ที่ไม่ใช่น้ำมันเท่าไหร่ ลงไป จะมีน้ำมันติดมาด้วยก็ไม่เป็นไร แต่อย่าให้เยอะให้มันเนี้ย คุณผู้ชม ซอสมันจะได้หวาน ตีลงไปเลย นะครับ กับตัว demi-glace sauce นะครับวิธีทำไปดูในคลิป Duo Lamb Sauce นะครับ โอเค ประมาณนี้คุณผู้ชมแอบชิมหน่อย สุดยอด จะราดยังไงดี จะราดยังไงดีเนี่ยมันน่าทานมาก ไม่รู้จะราดยังไงเพราะว่าผมอยากจะโชว์ชิ้นแกะดังนั้นผมรู้แล้วคุณผู้ชม ผมวางแยกไปเลยดีกว่า โอเคคุณผู้ชมผม เสิร์ฟซอสแยกใส่แก้วช็อตไป เลอะจนได้ ไม่เป็นไรเลอะก็เช็ดสิเนาะโอเค วางคู่ไปเลยคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วต้องรีบไปทานแล้วครับ Roast Lamb Shoulder มัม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